สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่จะนำมาเสนอขายนะ ใครที่สนใจก็ ลองเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาพูดสเปคของตัวนี้ให้ดูกันนะ ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์ผู้ใหญ่นะ ขี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ซึ่งตัวผมเอง สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนัก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เนี่ย ก็ขี่ได้ปกตินะ ตัวนี้คือผู้ใหญ่ก็ขี่ได้นะครับ เด็กก็ขี่ได้เลยเพราะว่าความเร็วก็จะไม่สูงมากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยผมให้ดูตรงล้อนี้ก่อนนะครับ ล้อนี้เป็นตัวห้าร้อยวัตต์นะ ตามสเปคที่เขาบอกไว้นะครับ ไอ้ท่อนยาวๆนี่คือเป็นตัวที่เก็บแบตเตอรี่นะ ที่ผมดูมันจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ตัวนี้ ระยะทางที่เขาบอกไว้ตอนแรกๆเขาบอกว่าได้ยี่สิบโลนะ สิบห้าถึงยี่สิบโล แต่ผมเคยขี่ test ลองแล้วก็อยู่ประมาณ สี่ห้า โลก็ใช้ได้สบายก็ไม่หมดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ ดึงเข้ามาเพื่อพับเก็บสามารถถือได้นะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณไม่เกินสิบโลประมาณแปดโล เวลาเราพกพาไปไหนก็สามารถที่จะ เอาติดรถไปได้นะ เพราะน้ำหนักไม่หนักมากนะครับ ตรงล้อเนี่ยตรงเนี้ย คือ ไม่มีลมยางนะ จะเป็นดอกยางตันนะครับ ดอกยางตันนะตัวนี้ แล้วส่วนพื้นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นให้เป็นซากๆนะ ก็จะไม่ลื่นง่ายนะครับ ไม่มีหักนะ แข็งแรงนะครับตัวนี้ ตัวนี้ที่เขาบอกไว้รองรับได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะ น้ำหนักสูงสุดสองร้อยยี่สิบกิโล ส่วนล้อด้านล่างนี้ก็เหมือนกัน เป็น เอ่อ นะตุตะเอ่ออันนี้ก็จะเป็นยางตันเหมือนกัน ไม่มียางในนะครับ ก็หมดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ เปลี่ยนยางในนะ ส่วนโช้คก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวรับนะ โช้คตัวนี้ตัวรับตัวเดียว เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์ดูนะครับ ตัวนี้ตรงกลางนี่คือสวิตช์เปิดนะ กดแช่ไว้แป๊บนึงนะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็จะขึ้นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเวลาที่เรา ที่เราขี่เล่นนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น แบตเตอรี่ที่เราชาร์จไป ส่วนอันนี้เป็นเกียร์นะครับเกียร์นี่คืออยู่ด้านบนเราก็กดเกียร์อันนี้เกียร์สองเกียร์สาม เนี่ยครับ ถ้าเราเริ่มเล่นใหม่ๆเราก็อันนี้คือปรับปรับลงนะเราเริ่มเล่นใหม่ๆหรือให้เด็กเล่นเราก็เริ่มจากเกียร์หนึ่งเพื่อให้เกิดการคุ้นชินก่อนนะ คุ้นชินเราค่อยเพิ่มเป็นเกียร์สามได้นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นไมค์บอกความเร็วนะครับใช้งานปกตินะ ส่วนอันนี้เป็นแฮนด์จับ อันนี้เป็น ความเร็ว ในการเพิ่มความเร็วตรงนี้นะ ถ้ากดนี้ก็ไปความเร็วอันนี้เป็นเบรก เบรกอันนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรูชาร์จนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จแถมให้เรียบร้อยเลยตัวนี้เสียบสายชาร์จ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันนะครับ นี่ฮะ พอดีเอาไอ้กล่องพลาสติกนุ่นไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมมาขี่ให้ได้ให้ดูกันอีกทีนะความเร็วนี่ฮะ เดี๋ยวนะครับ ความเร็วนี่คือเรายังไม่มีการที่เราขึ้นยืนไปนะเป็นคือว่าน้ำหนักตัวเปล่านะ สามสิบห้าได้นะครับสามสิบหกเลย ก็คือใช้งานปกตินะครับสามสิบหกเกียร์สามนะ เวลาเราเริ่มหัดเล่นเราก็เริ่มที่เกียร์หนึ่งก่อน เกียร์หนึ่งก็จะอยู่ประมาณแค่สิบ นะฮะ เกียร์สอง จะยี่สิบ แล้วเราก็เพิ่มไปจนเราชินแล้วเราก็ค่อยเกียร์สามนะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบวัตต์สามสิบหก นะครับ อันนี้ตรงกลางนี้ก็กดแช่ไว้นะมันก็จะปิดเหมือนเดิม ตัวนี้ราคาผมก็ทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ใครที่อยากจะซื้อเอาไว้ให้ลูกหลานเล่นหรือท่านเล่นเองก็ ก็ลองโทรมาพูดคุยกันนะครับ ตัวนี้ผมลืมบอกตัวนี้มีตัวที่เสียบ ยู เอส บี ด้วยนะสามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์หรืออะไรได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยว นี่เปิดก่อนผมไปดูไฟหน้านะ เวลากลางคืนเราจะเปิดไฟหน้ากดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไฟสว่างมากนะตัวนี้น่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะตัวนี้ นี่ฮะ แล้วเราก็กดดับ เดี๋ยวเราไปดูตอนผมขี่กันดูครับ มา มาเร็ว ตามมา เร็ว ตาม เร็วตามมา เร็ว ตามมาดิ